วันนี้ก็มีเจ้าภาพเสริมก็คือ เจ้าภาพเสริมเป็นคุณโยมที่รู้จักกัน ตั้งแต่ หลังออกพรรษา กับผมหรืออาตมาก็ได้ไปเที่ยวปฏิบัติธรรมนะ แถว อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี ก็เลย ลงที่ปากทางทางเข้าวัดก็เลยเดินทาง เดินเท้าเข้าไปประมาณ ระยะทางก็ประมาณ 4-5 กิโลเดินไปได้กลางทางก็ มีรถมาจอดรับก็คือคุณโยมนันที่มาเป็นเจ้าภาพ ภัตตาหารเช้าเสริมในวันนี้ ก็เลยถามไถ่กันว่าอยู่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่อาตมาก็พูดไปบอกว่าอยู่ วัดโมลี พอหลังงานปฏิบัติธรรมเสร็จแล้ว คุณโยมนันก็ชวนไป จะชวนไปเที่ยววัดเล่นวัดด้วยสัก วันสองวัน กับผมหรืออาตมาก็ได้ ก็บอกว่าจะรีบกลับวัดเพราะหลวงพ่อจะเรียกประชุม รีบกลับวัดประชุมเรื่องการอบรม บาลีที่โคราชคุณโยมนั้นบอกเอ้าอยู่กุจิกนั่นหรืออ๋อ พอดีเลยบ้านผมก็อยู่แถวกุจิก ก็เลย คุณโยมก็ภาวนาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าจะมา ถวายภัตตาหาร อุปถัมภ์ค้ำชูพระภิกษุสามเณรมันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากเลย อาตมาก็ไป ทั้งที่ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่อำเภอเขาย้อยนะ วัดเขาพระ อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี แต่ก่อนท่านก็เป็นพระอยู่ <laughs> เพิ่งลาสิกขาไปได้ไม่นานนึกว่าจะพูดเล่นกลางพรรษาก็พรรษา10เท่ากัน บอกว่าหลังงานปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วผมกลับไปผมจะลาสิกขานะ นึกว่าท่านจะพูดเล่น <laughs> มารอบนี้ก็เป็นโยมแล้วก็เลยเป็น โยมพ่อแต่ก่อนก็เป็นหลวงพ่อไปปฏิบัติธรรม รายนามท่านเจ้าภาพ ภัตตาหารเช้าในวันนี้วันที่31 ตุลาคมพ.ศ. 2558 คือ 68 เนาะ ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ เป็นครั้งแรกนะที่จับไมค์พูด <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยปกติอาตมาก็เป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนพูดน้อยส่วนมาก จะเป็นคนทำ <laughs> ชอบทำ <laughs> ไม่ค่อยชอบพูด ถ้าไม่ให้พูดนี่อาทิตย์หนึ่งก็ไม่พูดได้เดือนหนึ่งก็ไม่พูดได้ <laughs> แต่จับไมค์พูดนี่กลัวมากเลย ในนามท่านเจ้าภาพวันที่ 31 ตุลาคม 2568 คือคุณพ่อสงวน บุตรสนม และคุณพ่ออาจารย์ชลิน คุณแม่ พัชมน จุลคประดิษฐ์และ คุณสาธิต บุตรสนม เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าและเพล2 วัน และมีคณะศรัทธา ได้มานำผัดหมี่โคราชมาร่วมถวายก็คือ คุณหนูนิ่มภักดีและคณะ อาตมาภาพตัวแทนพระภิกษุสามเณรวัดมลีและ อาคันตุกะเนื่องในโครงการอบรมพิเศษบาลีก่อนสอบประโยคปท8และปท9รุ่นที่ 29 2569 ก็ขออำนวยพรอนุโมทนาบุญกับคุณโยมเจ้าภาพภัตตาหารเช้า และคุณโยมอาจารย์พ่อชลิน คุณโยมแม่พระสมนจุลคประดิษฐ์ผู้ให้สถานที่ฝึกฝนอบรม ติวบาลีก่อนสอบและอำนวยความสะดวกสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆชื่อว่าเป็นผู้ ฝังขุมทรัพย์คือบุญไว้ในพระบวรพุทธศาสนาไว้ดีแล้ว เนื่องในโอกาสนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกัน ขออาราธนาบุญบารมีของท่านทั้งหลาย ที่ได้สั่งสมอบรมมาดีแล้วจงมารวมเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ส่งผลดลบันดาลพิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ ทุกท่านจงเป็นผู้ปราศจาก ทุกโศกโรคภัยเคราะห์เสนียดจันไรอุปัตวันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพานให้เจริญยิ่งยืนนานอยู่ในร่มเงาพระบวรพระพุทธศาสนา ตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดถือกำเนิดอยู่ในวัฏสงสาร ขอให้ท่านถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยบุญกุศลแล้วไซขอจงส่งผลสัมฤทธิ์ผลดังกมล มุ่งมา่ปรารถนาแล้วจงทุกประการเมื่อถึงเขาเจริญภาวนาปฏิบัติธรรมซึ่งพระกรรมฐาน ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าโดย เร็วพลันกระทั่งถึงพระนิพพานทุกท่านเทอญ
สาธุ